มังกรเท่านั้นที่จะเอาพวกกูลง
นี่ไงมังกรสะบัดหางปั๊บ ปั๊บ
โดดริมเลใช่ไหม
อุ้ยหนูใส่เสื้อสีฟ้าตายกูนึกว่าสีฟ้า
พวกมึงไม่มีสิทธิ์ฆ่ากู
นี่ไง
กู
มึงดูหนังจีนมากเกินไปป่ะไอ้เหี้ย
ด่าใครวะ
ใจเย็นครับพี่
เอายืนมือเอามือตายดิ นี่ไง ตายดินี่ไงตายดิ ปั๊บ
ตายแฮวตีตายแฮวเลงซะดีไอ้เหี้ยตีหัวกู
สีดำตีตีอยู่ริมเลนะ มีมีสายบอกมา
อะไรนะครับ
ว่าสีน้ำเงินกับสีดำตีอยู่ริมเลอ่ะ
ใช่
สายบอก ริมเลไหนก่อนเดี๋ยวคำถาม
ลองขี่ไปดู
ไปไปรีบไปรีบไปเก็บของให้รีบเก็บของนี่นะในตัว
เหี้ยมีเขียวไอ้สัตว์ สัตว์มีเขียวไอ้เหี้ย
ป้ามังกรกันดิ เออ ปราบมังกรดิปราบ
เอ็งปราบมังกรกันไม่ได้หรอก
กันหน่อยดิ
เวทปราบมังกรเท่านั้นที่จะเอากูลง
หัวกูนี่แหละไอ้เหี้ยนี่ก็แล้ว
รวมอีโก้เว้ย
เต้ยไปไหนเต้ยเต้ยไม่พูดต่อแล้วเต้ย
มึงมีเยอะกว่านี้ป่าวะ
มึงต้องเอากิจมาฆ่ากูกูถึงจะตาย
ก็เดี๋ยวมันก็ตายละไอ้เสี่ยว
ป้ามึงเป็นคนสีอื่นมาด้วยปะจะล้มพวกกู
โอ้ สวยสวยครับสวย
ไม้หลบไปพี่
โอ้โห
สวยค่ะสวย
นี่ไง
เลสีดำตีกับสีฟ้าเต็มหมดเลยครับ
เอาดีเอาดีเอาดี
เยอะไหม
เยอะมากเยอะมาก
ถ้าเยอะปล่อยถ้าถ้าเยอะปล่อยเพื่อนไปตีช่วยเพื่อนหน้าขาวก็ได้เพื่อนนายตีอยู่หน้าขาวเลย
นี่แป้งหน้าขาว
นี่คือสุดท้ายเลยใช่ไหมพี่
นี่
พี่ขอนาทีหนึ่งได้ปะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเลย หลุมหน้าก็ได้รอหลุมหน้าก็ได้ มันแหลกกันเลยถ้าเข้าไปอ่ะ
พี่หนึ่งกองทัพอ่ะ
ไปหน้าขาวด้วย น่าจะเรียกมาเติมเรื่อยๆไม่น่าจะจบอ่ะเหมือนที่ตีอยู่ร้านชากันเลย
หัวเพื่อนนี่แหละนี่แหละเออตายได้เหี้ยกูละปวดหัว
หน้าขาวก็ได้
พวกเองจะยอมไหม
ตีหน้าขาวด้วยตีหน้าขาว
เหี้ยแบกฟาดกูไอสัตว์ แบบ
ผมไปเช็คเวลาปั๊มปั๊มปั๊มปูนแป๊บ
สรุปขาวใช่ไหมพี่เล่นขาว
หน้าขาวหน้าขาวหน้าขาว
ใช่เล่นหน้าขาวเล่นหน้าขาว แล้วน่าแล้วน่าจะได้ที่สองอ่ะทันอยู่
เบาเบาน้องเบา
ตีตูดตีตูดตีตูด
พี่หันไปสวนนะ
ตีตูด
นี่
บอกมันพวกมึงจะยอมไหม
ขอได้ไหมขอชุบได้ไหม
นี่
ชุบได้ไหมเฮ้ย
เอาไปกิน
อุ้ยอุ้ย
พวกเองจะยอมไหม
เอาหัวมาพี่
พวกเองจะยอมไหม โห มันปิดเราไม่ลง
มังกรอย่างพวกกูไม่รวมกลุ่ม
โอ้โอ้โอ้ยเอากูออกจากตรงนี้
พวกกูมาแล้วนะ
จะยอมไหมทัพหลวงกูมาแล้วนะมึงจะดีไหม
มังกรอย่างพวกกูจะพังอาจอีกครั้งหนึ่ง อยากจะฆ่ากูมึงต้องเรียนเวทปราบมังกรก่อนนะไอ้หนุ่ม
จะดีไหม
มาแล้วมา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 เล่นรอมาเล่นรอ
นี่เขาไม่ใส่ชุดอ่ะ เจ๊ใส่ชุดก่อนเจ๊
โอ้ยสัตว์ แหม ลุมตีกูขนาดนี้กูยอมก็ได้ ไอเหมียวไปเลยไอเหมียวไปเลยเฮียพอพอเพื่อนเยอะไปเลยไอเหมียวไปเลยเฮีย
มังกรอย่างพวกกูไม่มีวันตาย สิ่งที่นอนอยู่กูแค่นอนกัน
สิ่งที่คือนอนอยู่กูแค่นอนกันเฮียอะไรวะ
กูอัญเชิญมังกร
โอ้ยเฮีย เฮียถอดชุดเลยเฮียไอเหมียวถอดชุดเลยสัตว์ เฮียตีไม้คีร้อยจริงปะเนี่ยแต่แฮว ไอ้เฮียคีร้อยจริงปะเนี่ย เนี่ยดูดิ
ครับลูกชายตัวน้อย
ข้ามาแล้ว มังกรอย่างข้าพร้อมแล้ว
มังกรไม่มีวันตาย
โอ้โห
รีบหรอ
จะชูไหมไม่มี เฮ้ยกูตื่นกูตื่น
ไอ้พี่พี่ไหน
มังกรอย่างข้ามาแล้ว
ทันอยู่น่าจะที่สอง
เองโดนมังกรแน่ อ่ะมังกรตาย
เปิดอยู่หน้าขาวใช่ไหม
หน้าขาวเลยหน้าขาวมาตีก่อน
เปิดรับด้วยเหรอ
เออกำลังไป
เออ นี่ไงเมื่อกี้มันรับอยู่ หัวกบไหนวะ พวกมึงนี่เนาะไอ้เหี้ย เออ ขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับ ขออนุญาตไม่ยุ่งครับ
ลมหายใจมังกร
พวกมึงต้องตาย พวกมึงต้องตาย
กลัวเขาตดแตกอะดิ
มังกรงอกข้างแล้วมังกรงอก
พวกมึงต้องตาย
ตามทันแล้ว
ลมหายใจมังกร
มีกอด
อุ้ยขอโทษ
มีญาติมิตรสหายเขาเทรดมาให้
ห้าตัว
ข้ามาแล้ว ว่า ใครอ่ะ ถามว่า ถามว่าอะไร
ต้องไปอะไรก็ได้เธอร้องถามเงิน
เพื่อเข้าดู เข้าฟองดูโยธาได้ปะ ของพี่รวม ไม่ได้
ตี
ถอดรองเท้าโอซี
ตี
หน้าแก่จัดเลยถอดรองเท้าโอซีสิ
S S
ต้องถามว่าจะทำอะไรก่อน
เอ
ไอ้ไอ้ที่ยืนเป็นบอยแบนด์อยู่ตรงกำแพง
ยาวใช่ปะ
นั่นใช่กลุ่มที่ย้ายไปปะ
จริงจริงใช่ใช่ yes sir yes sir yes sir
โอ้มันเป็น
แทงเลยพี่แทงทิ้งเลย
ใครไป
แทงทิ้งเลยพี่
ตอบกันเอง
ตี
พี่ดำถอดรองเท้าโอซี
ตอนตอนเขาอยู่กับเรางั้นก็งั้นแต่พี่
ไม่ได้
ย้ายไปก็งั้นเหมือนเดิม
แปลว่างั้นงั้นใช่ไหม
yes sir yes sir
ไม่บูลลี่เรื่องของเขา
หรือไม่อยู่ไม่มีผล
ใครบ่นอะไรเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ อย่าพูดนะพูดนะ
คำนี้ป่ะ
ใครบ่นอะไร
อยู่อยู่ไม่อยู่ไม่มีผลนะลุง
อยู่ไม่อยู่
เลย
ไก่ขอไข่ขอขวดคอควายกอไก่ขอขวดคอควาย
จบเลยจบเลยจบเลยจบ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 
เฮ้ยเฮ้ย
จบอยากจบอยากจบ
อย่ารอช้าพี่อย่ารอช้า
มาแล้วนะ
น่าจะประมาณห้าทุ่ม
มีคนไปแทงนะ มีคนไปแทงนะตรงแบดอ่ะ
เสร็จแล้ว อีไม่เกี่ยวกับฉันเลย สีขาวอยากชนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ ticket ได้เลยครับ คุณจะได้ของดี
จะแทงเพื่อนทำไม
มึงออกสิ มึงออก หมายมึงออก หมายมึงออกสิ หมายมึงออก กูแทงจนเลือดหมดอะมา กูแทงจนเลือดหมดอะไอ้สัส ปาบเรียบร้อยไปหนึ่งที
โดน
มึงหลบกูไม่ได้หรอกนี่แย่ เดี๋ยวมันจะตายหาแล้ว เตี่ยแค่เลือดมันจะตีไงกูตายห่าเลยเพื่อนเหวี่ยงมั่วขนาดนี้
จะปิดเพื่อนกู
มันย้ายย้ายไปบางส่วนแล้วบางส่วนมันย้ายกลับไปแล้วมันไม่เล่นอ่ะ แกตายแน่ คนพัทยา คน ชลบุรี คุณไม่รอดแน่
ไม่ใส่ชุดออกเล่นพวกอื่นนะครับ
ชุบเพื่อนด้วยครับรีเพื่อน
ได้จ้าเดี๋ยวรีให้จ้าสักครู่นะ
ได้ละครับ
โดนมังกร
ไม่มีสมองก็ตายอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ย
ข่าวลุกขึ้นมาข่าว
ลมหายใจมังกร
ไม่ใส่ชุด
สัตว์แล้วก็ตดบ้าง
ตดใส่หน้ามึงกับเพื่อนอยู่วะวะ เย็ด
หายใจมังกร ขอยืมเนมหน่อย
ไม่มีเนมมีแต่แหนมได้ไหม แหนมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี โถ มาสิกูจับตัดแป้งหมดอะหำมึงอะ
คุ้มกันให้หน่อยคุ้มกันแดงตัวนี้ไม่เอาเลย
เรียบร้อย ไปใส่
โอ้พี่โดนขังในโรงเรียนพี่พุ่งมาผมพุ่งเข้าในโรงเรียนโดนขังว่ะ
ดีใจด้วยนะ
เขาเข้าประตู
ไปไล่แทงตัวอ่านหนังสือไปไล่แทงตัวอ่านหนังสือครับไปไล่แทงตัวอ่านหนังสือ
พี่โดนโดนโดนส้นตีนลืมเลยไม่ได้เดินไม่ได้เดิน
โอเคทางก็โดน
สู้สู้สู้
ตรงขอบประตูเดี๋ยวเดี๋ยวออก
แล้วได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว
มียัดเลยมียัดเลย
โอ้โหเอกุชชี่ เอกุชชี่
ฟ้ามันนำวะวะพี่
น่าจะตามทันอยู่ครับน่าจะตามทันอยู่มันตีกันอยู่ริมเลอะ
เออตีอยู่
ประตูระเบิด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 
ระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดระเบิดระวังระเบิด
ไอ้แห้วถอดชุดกลางไฟทำไมวะล่ะ
อ๋ออย่าประตูเลย ไปไปไป
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
แม่งเอ้ยโดนโกงขังหมาสวยสวยรับไหมรับไหมรับไหมเว้ยเข้ามาเว้ย
เข้าไปฆ่าพวกอ่านหนังสือได้นะเข้าไปฆ่าพวกอ่านหนังสือได้
ลวงลวงด้วยลวงลึก
ออกออกจากประตูนะครับออกจากประตูนะออกจากประตูนะ
ประตูระเบิดพี่ประตูระเบิด
จากประตู
โหลโหลใครใครอ้วนระวังโดนประตู
ตายนะตายนะ
โอเคครับ
ไปเข้า
เข้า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 
ระเบิดหรือตดเนี่ย
ที่ห้องขวาเคลียร์แล้วแม่งไม่มีใครเลยเฮียโรงเรียนแม่งหาย
ส่งต่อส่งต่อส่งต่อไอ้สัตว์ส่งต่อ
เห็นเห็นก่อนแกอีกแกตาไม่ดี
ในที่สุดเนี่ยค่ะคนก็มารวมตัวกัน กลายเป็นซุปเปอร์เมีย เมียสามคนมารวมตัว
โอ้ดอกทองดอกทองจริงๆอีสัตว์
โอนี้ด่าใครดอกทองวะ
คนเหี้ยดอกทองจริงๆเหี้ย
ยังจำเมียได้อีกเหรอ
จำได้เมียไม่ยอมมาหาเลยก็คิดเลย
แม่ง
ไม่ได้ดูซิกแพค
ลานไปทั่ว
เดี๋ยวส่งให้ดูนะวันหลังโอเคไหม
สภาพ
วันนี้ได้ไหม
ไม่เอา
อยากต้องการวันนี้ต้องการวันนี้
ไม่อยากรอแล้วนะ
ต้าหนุ่ยเดี๋ยวเอาบัตรงานร้านไปด้วยนะ
ลานยังไม่
ดูไม่ได้เราชอบเซฟ
ลานไม่เข้าเรื่อง
เอา
มันภูมิใจนะ
ไอ้ไอ้เหมียวหายไปเลยเหมียวไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย ไม่ใช่พอเราไปเยอะปุ๊บ แม่งหายเลยไอ้เหี้ย ตาย ฮะ ถามว่า เธอไม่ต้องตอบก็ได้นอนไปเลยก็ได้
จำเขาดูภูมิใจนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง พวกหาเรื่องในฟองดูได้ไหมพวกนี้เกิดจากเหตุพยายามหมดโอ้โหไอ้เหี้ย
แล้วเธอเห็นได้ไหมเธอก็เห็นได้แล้วเธอดู
มันต้องมีเลขอ่ะมันจะมันต้อง
มันจะผ่านแล้วเราต้องเดินลงมา
เอาน้ำมากินหน่อย ขุดเองอ่ะ น้ำเย็นน้ำเย็นไม่ต้องกินเลย แล้วก็บ่นเจ็บคอ อ๋อ
ครับมีใครสนใจบัตรลีสกินมาขายแสนหนึ่ง
เอาเหรอเพื่อนขาวเริ่มออกมาเยอะแล้ว
มันจี๊ดไม่ได้ครับมันจี๊ดไม่ได้
เอาเพื่อนออกมาชุบข้างนอกได้ไหมจะ เอามาเล่นข้างนอกไหมแต่มันต้องออกมาอยู่แล้ว
ฟ้องมาหน่อย มันเริ่มเยอะแล้ว
ชุบข้างในนะ
เล่นไหนกัน
ข้างนอกเถอะ
เรียกขาวครับ
โอ้ย คิดถึงกันนะ
จะเอามาลงตัวอย่าง เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมช่วงก่อสร้าง
ไปค่อยแลกไป
เรียนมันปั๊มเกาะไม่ได้นะ แค่ยา
อืม
ออกพี่ออกออกดิพี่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 ออกดิ
ตกเหี้ย อืม ไม่ต้องใช้แล้วเธอเอาไปเลยปะ ก็ไม่ต้องตอบแค่นั้นแหละ ไม่เกี่ยว มันอยู่ทะเบียนไม่เกี่ยวอะไรกับโยธา
อ้าวแล้วมันจะไปทำอะไร ฮะ
เพื่อนด้วยใหญ่เพื่อนนอนนานขาวใหญ่เพื่อนนอนนานขาว
เออ
เกี่ยวกันที่ไหนล่ะ
มามามาใหม่ก็เห็นไหม
บอกว่าไง ไหน
เดินตายกูตายกูตาย
ก็กูมันไม่ขึ้นไงเข้าใจไหม
ไม่ทำหรอก
แบบนึง มันก็หาได้ทำไมมันหาไม่ได้ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
ไม้ไม้โดนหัวเพื่อน
ประเด็นคือมันไม่ขึ้นไง
ของเธอ
เห็นปะประเด็นคือมันไม่ขึ้นไงเห็นไหม
มันไม่ขึ้นอยู่แล้วหรือว่ายังไง
มัน
มันเคยขึ้นไหม
มันเคยขึ้น
โอ้ยเยอะปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้เยอะ
นี่อ่ะ
ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่
เฮ้ยขาวใหญ่เพื่อนนอนนานเว้ยชุบเพื่อนด้วยเว้ย
มาก็ได้เล่นนะ
แหลกแหลกที่ผ่าน เน็ตปิงด้วยแหละ
เกเหลือสิบห้า
เห็นปะขึ้นไหมล่ะ
ตีเล่นถ้าเล่นสตาร์นี่สี่สิบชนสี่สิบนี่มันไม่กระตกขนาดนี้นะ
เปาไม่ออกมาช่วยเพื่อน เปาเลิกจีบสาวแล้วมาช่วยเพื่อนก่อนเด้
เอาไอ้สัตว์อะไร
เร็วมาช่วยเพื่อนหน่อยดิเปาพูดดีๆมึงด่าทำไมเนี่ย
มึงแหละมึงเป็นคนมึงเป็นคนพูดมึงก่อนนะไอ้สัตว์
ไอ้มึงมาช่วยเพื่อนเร็ว
ข้าวอยู่ไหมว่าง
อุ้มแฟนอยู่
เฮ้ยพวกชุบเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งดันออกไปอย่าเพิ่งดันออกไป อย่าเพิ่งดันออก
เออ